สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน นางใบบุญก็นอนรับปุ๋ยแล้วพี่น้อง กินนมแล้วก็รับเลย นอนแล้วบัดนี้ แม่จี้ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกกับบัดเพิ่นนอนตอน ช่วยโอกาสยามเพิ่นนอนรับนะพี่น้องเนาะ รับทั้งอ้ายทั้งน้องทั้งเอื้อยทั้งน้องนะจ้า นอนรับแล้ว ใบบุญจอมป่วนจอมขี้ดื้อ น้องนางปูเป้ คือกันเลยพี่น้องเอ้ยแอบก็แอบซอก็ซอ เมื่อคืนนี่ก็ซอเพิ่น บ่สบายเนี่ยเพิ่นเจ็บแขนเพิ่นซักยาเนาะ เพิ่นก็ซอเนี่ยเมื่อกี้ก็หิวแต่นอนเจ็บหัวอยู่พี่น้อง มาดูน้องทราย กินนมนี่ก็รับอีกแล้วนี่ก็ เมื่อกี้นี่นอนตะแคงมันนี่คือมืดมากมานอนหงายอีกแล้วพอ อ่า รับแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกแม่จีดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือเวียกแม่จี ไปลงไปซื้อหัวผักบัวมาเด้อพี่น้อง สิมาปลูกผักบัวแบบย้อนยุค เฮียนเฮียนตาม YouTube เด้อบัดสิเป็นคือเขาบ่พี่น้อง มาติดตามไปนำแม่จีดว่ามันสิเป็นจังใด อันนี้หัวผักบัวแม่จีดซื้อมาสิปลูกสองกิโลเด้อจ้า อันนี้ก็คือนานผักแม่จีดสิปลูกปลูกอยู่เทิงเฮือนพี่น้องไก่จะบ่ตอดบ่ซับ
ถอนกล้วยเด้อพี่น้อง
เฮ็ดตาม ตาม YouTube เด้อตามมา YouTube เห็น YouTube เพิ่นเฮ็ดเขาเห็น YouTube
เพิ่นเข้าไปเบิ่งใน YouTube เพิ่นเห็นนะ
ลองเบิ่งว่าเขาเฮ็ดคือว่าคักหั้นนะ มันสิเป็นบ่แม่จีดเฮ็ด ปลูกแบบ เศรษฐกิจพอเพียงคือเอาก่อนตัวนี้นะ
สิปลูกหัวผักบัวใส่ท่อนกล้วยเด้อพี่น้อง
ปลูกใส่นี้ปลูกใส่นี้
บ่ได้เอาบ่วงเจาะเป็นรูก่อนบ่
เจาะแล้วนี่เจาะฮะขาคืบขาคืบเห็ดคืบหนึ่งคืบหนึ่งนะ เอาเอาวางนี่ เราก็ต้องเจาะไปสิเลย
บ่เอาบ่วงเจาะวะ
บ่วงมันก็สิคือมีดบ่ เจาะไปนี่เลย
ให้หัวมันโผล่บ่
อืม สาธิตมันก็เด้อพี่น้อง ที่สิสาธิตลองมันก็เด้อ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง
เฮ็ดนั่นนี่ได้
แต่เห็นเขาเฮ็ดใน YouTube แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดตาม
เฮ็ดสามแถวนะทำได้สามแถวนะ
ข้อยคิดว่า
พอดีล้มหัวผักบัวเสียบลงสินะพี่น้อง
ยังยังบ่ล้ม
หัวผักบัวกับหัวใหญ่บ่แล้วมันมันเป็นงีมเลยเนี่ยแกะออกเลย เอากับมาตัด คุณบอกตัดออกคุณบอกตัดออก เอามาตัดนี่มัน
ฮูเจ้าน้อยโพดเอาฮูใหญ่ขึ้นอีก แบ่งครึ่งหนึ่งวะ
มันเป็นงีบมันอยู่เพราะ
เออ
ตัวนั้นมันงีบหนึ่ง
หลานนอนว่างๆก็เลยเฮ็ดพี่น้องหลานบ่นอนก็ยากบ่ได้เฮ็ด
ใส่แบบนี้ จุ่มลงมานี่ ตัวนี้ใส่นี่
ค่อยว่าเอาบ่วงนะเสียบลงแล้วบิดปิ่นคือเฮา
เออมันบ่ได้
เห็นบักโมนี่
เออ เอามาเสียบเบิ่งเลย
นะทดลองเนาะ ตอนนี้แม่จี้ก็เอาบ่วงลองเลยพี่น้อง
เอาซ่อม
นี่เด้ ควรให้มันกว้างๆกว่านั้นอีก
มันสิได้กินอยู่คือเขาว่าคือเขาเฮ็ดอยู่บ่ควัดควัดควัดเนี่ย
อืม
แน่ ปลูกซ้ำนี่ก็ทำสิกิน ถ้ามันออกก่อน หยัดลงพี่น้องแน่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเอาบ่วงดีกว่าเลยพี่น้อง
เอาวางนี่
สิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เด้พี่น้อง ปลูกผักบัวไปยุกแบบบ่ไปแบบแบบประหยัดน้ำเด้อบ่ได้หดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ได้เฮ็ดสามแถว ต้นหนึ่งได้สามแถวต้นกล้วย ต้นกล้วยแม่จิ อันนี้ อันนี้ก็เฮาปาดแล้วเรียบร้อยปาดหัวปาดก้นนะเด้อพี่น้องมันบ่มีหัวน้อยมันหมดเท่านี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งห้านเวียด อยากได้น้อยๆกลมๆมันนะ อยากได้แบบนี้กลมๆแบบนี้พี่น้อง มันบ่มีบ่ได้ใหญ่ซะ พ่อแอก็เฮ็ดไปฮอดขันนั่นแหละพี่น้อง เอากกล้วยในสวนเด้อจ้า บักเอากกล้วยในสวนตัวเอง อ่า บักต้นกล้วยอยู่หัน ยังหลายอยู่พี่น้องเบิ่งก่อนคันว่าปลูกคันได้ไปพันมันเป็นผลให้ประโยชน์ให้ เฮาก็สิ ตัดลงมาปลูกซื้อมาใส่นะพี่น้อง แบบ พอเพียงแบบบ่ได้อันนั้นมันจังบ่ได้ซื้อหมู่ ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง อันนี้คือการทดลองการพิสูจน์ว่ามันสิได้ผลบ่ติดตามเป็นนำแม่จีดเด้อจักจักวันแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปนี่แหละ มันสิมีผลในหยังเกิดขึ้นบ่ คือกับเขาเฮ็ดบ่ตามแม่จีดเบิ่งเขาเฮ็ดแต่แบบนี้แหละจัก มันคือบ่แนวใด ลองลองลองลอกเลียนแบบ ลอกเลียนแบบ อืม ผักหอมเฮาก็ปลูกสิหมดแล้วถิ่มย้ายไป แต่สิได้อยู่บ่สองต้นนี่คันได้สองต้นนี่ก็ยังดีพี่น้องเอ้ยเอาต้นนี้ยังต้นนี้ต้นนี้ แล้วไปอันหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเสร็จสิ้นไปอันหนึ่งแล้วเอาไปตากแดดเมียนไปเอาข้าวมาได้ไหม อันที่สอง อันที่สองตรง
คือสิได้สาม
ได้สามลำต้นนี่ต้นกล้วยนี่วะ
คันบ่บ่ได้ก็สิโมง
ได้เลย ยับเข้า
ครึ่ง
นี่ ที่เสร็จแล้วพี่น้อง ก็ยังบ่หลาย ลองทดสอบเบิ่งก่อนเนาะทดลองเบิ่งซะก่อนว่ามันสิได้ผลประโยชน์เกิดหยังเกิดขึ้นบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่งคันแม่นเกิดผลนี่แม่จี้สิบักกกล้วยหมดสวนมาใส่ปลูกซื้อมาปลูกนี่
อืม
เอาเมียนกะ บ่ได้มีแนวใด ทำเฮ็ดนานผักอยู่เทิงเฮือน อันนี้เฮาก็สิได้มุงเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิเอาปะไปสิเด้อ มาดึงผ้าบัดนี่ผ้าบัดเมื่อกี้นี่มุง ขังแสงแดดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแล้วเฮาก็มุงออกดึงออกทึงออกเอาผ้าบัดทึงขังแดด ให้มันอยู่ในห่มในเงาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือผ้าบัดเมื่อกี้สิเฮ็ด เฮ็ดออกแดด ที่ขังเมียนเฮาก็สิเลียเลียนเมียนนี่แหละ เอาเลียนอยู่ลุ่มผัดไก่สะเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนยันไก่ตอดอยู่เทิงเฮือนบ่มีไก่
เลี้ยงหลานนำเบิ่งอันนี้นำเนาะ
เลี้ยงหลานนำเบิ่งเบิ่งผักบัวนำพี่น้องเอ้ย หลานก็รับแล้วเมื่อกี้นี่ไปเอาหลานนอนตื่นนี่รับแล้วย่างแต่นางใบบุญเด้อพี่น้องลิ้นอยู่ ประมาณนี้ ก็หมดแหละแบบนี้แหละพี่น้องแล้วแล้วก็ปะเมียนเลยแล้วก็เฮาเฮาก็ดึงผ้าบัดนี่มาขังแดดเมียน นี่พ่อแอ เป็นคนเฮ็ด ช่วยกัน
สุดแล้ว
นี่สุดแล้วบอก
ยัง
เอาขานั่นบอก
อีกสองแถวเบ้อพูดไป
สองแถว
เร็วเร็ว มันยานตกเรือน
อืมสูดไปสูดมาอยู่นี่แหละสูดมาสูดไป
เออเขาจังงูมากก็ได้ดอก แบบ
อันนี้ต้นไผ่น้อยพี่น้อง จิตขอเขามาปลูกเมื่ออึวานนี่ กูมะขามเอาออกถิ่ม ปลูกเมื่อวานนี่ขยายแปลงอันนี้ กกดอกไม้อันนี้กกสตรอเบอรี่ของนางไข่หมกเด้องามเด้อพี่น้องเด้อนี่สตรอเบอรี่ นี่ประมาณนี้ ปลูกถึงเฮือน ไก่จังบ่สะลินพี่น้องตื่นละลินคนเดียวลาน้องคนรับ สีจุกสีขาว มึงลินคนเดียว เอามาลินจนหมดนี่ อ้าวอีช้างล่าฮะ ลินช้างลงลินนางอะนะอีหลาเฮ็ดหยังอะนะเหรอฮะ บ่ อีหลาเฮ็ดอีหยังอะนะ เออหลาเฮ็ดหนังอะนะ ใบบุญเอ้ยเฮ็ดหนังเด้ลินคนเดียวก็เป็นบ่ มันลิ่นคนเดียวได้น้องก็ตื่นแล้วอ่ะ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 อันนี้พี่น้อง แม่จีดมัดจุกให้ เออเป็นเลยยกว่าซะบ่มีน้ำคันยกคันในในมีน้ำมันยกกินก็บ่เป็นเจ้า เอานมซะเออเอานมซะ เออเอานมซะ อ่ะพี่น้อง รับอีกแล้วลงทราย รับแล้ว ระยะห่าง คีบหนึ่งพี่น้อง ระยะห่างคีบหนึ่งคีบหนึ่ง เห็ดสามแถว สามแถวสามแถวสามแนว คันคันแม่นว่าปลูกอันนี้ได้ผักบัวออกผลแม่จี้สิเอาหัวกระเทียมมาเห็ดอีกเลยพี่น้องเด้อ ลองผักบัวซะก่อน ว่าสิได้กินบ่ เอาหัวสิใหญ่ๆปุ่มลง หากข้อยสิซื้อมาเถอะหน้าข้อยสิคัดเอาหัวน้อยๆมา หัวน้อยๆกลมๆมาใส่ สามแถว เห็นเขาเห็ดใส่โพมน้ำเด้อพี่น้องมีกล่องโพมหนึ่งแล้วมีน้ำต้องเห็ดมีน้ำมีโพมมาจิตบ่มีทุนซื้อดอก สิซื้อโพมซื้อโพมมากล่องโพมมาเห็ด
ทั้งไข่ก็ได้ไหม
ห้างขายเจ้าก็ได้ใส่กล่องโพมเมี่ยนจุ่มน้ำมันต้องแช่น้ำทั้งพื้นเราเห็ด
เออพดน้ำหมดเลยพดน้ำ
มีน้ำอยู่พื้น
แบบนั้นได้พดน้ำ
อันนี้เห็ดแบบบ่ได้หดน้ำเลยเพิ่นว่ามันบ่จำเป็นหดน้ำว่ะลองเบิ่ง ลองเบิ่งที่ว่าบ่จำเป็นหดน้ำเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเอ้าก็ก็เล่นจอกลูกข่อย เล่นจอก ฮะฮะเล่นไปเลยอ่า กุ้งน้อยฮะ ฮะ อยู่นำกันกับหลานแล้วก็ซองซอกหาแนวเห็ดอยู่พี่น้องเห็ด อยู่ปะกะ เห็ดจอกจอกแจกแจกอยู่น้ำลูกน้ำหลานอยู่ในเฮือนในซานมันไปทางไหนพี่น้องเอ้ย พ่อแอ แล้วไปสองต้นแล้วพี่น้อง
เป็นอะไร
เฮ็ดได้ก็เอาวางลงแล้ว
มาตัวนี้เอาพุ่นเอาตัวนั้นเข้ามา
เอาเมียนก่อน
นี่กันมา
เอาล่าคลิปไปนี่
อาคลิปนี้มานี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จี้ถอยแอนด้วยพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย